สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าผมลงไว้ในเว็บไซต์ Thscore นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ กดเข้ามาที่เว็บไซต์ Thscore นะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกก็จะเป็นผลบอลสดนะครับ ก็กดเข้ามาที่สมาคมทีเด็ดนะครับ ก็จะมีกลุ่มให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็ผมจะอยู่หน้าๆนะครับ กดเข้าไปสมัครเข้ามาเว็บไซต์ Thscore นะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามผมด้วยนะครับ ก็จะไปสรุปผลเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานก็ให้สูงเนเธอร์แลนด์ไปนะครับ ที่ห้าลูกครึ่งควบหกนะครับ ก็จบที่ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็จะกินเต็มไปนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ก็สเต็ปก็แตกแค่สเต็ปสองนะครับ อิตาลีไม่ยิงเลยนะครับเมื่อวาน วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ผมได้ลงไว้ในเว็บไซต์ Thscore ที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ เป็นนี่ครับ แล้วก็ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเวล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ โปแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด นอร์เวย์ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เวียดนามนะครับ วันนี้ก็แจกสเต็ปสี่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปดูนะครับ เป็นบอล UEFA - EURO U ยี่สิบเอ็ด นะครับ คู่ระหว่างเวลนะครับ เจอสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ rate ราคาเริ่มต้นเปิดมาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ต่อปอนะครับ ไหลไปครึ่งลูกนะครับทำไมถึงไหลไปครึ่งลูกนะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับ ก็นะครับ เราจะไปดูที่ตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนนะครับ ตอนนี้นะครับเนเธอร์แลนด์อยู่ที่หนึ่งนะครับ สวิตเขาอยู่ที่สองนะครับ แข่งห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับ ซึ่งมีแต้มเท่าเนเธอร์แลนด์นะครับ สวิตเซอร์แลนด์เลยต่อครึ่งลูกนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนเวลนะครับ เจ้าบ้านวันนี้แข่งห้านะครับ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ สกอร์ได้สิบเอ็ดนะครับ เสียหกนะครับ ซึ่งสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้สิบสี่เสียสองครับ ผลงานสกอร์ได้เสียค่อนข้างดีนะครับ วันนี้สกอร์สูงน่าลุ้นนะครับ ก็จะไปดูนัดล่าสุดของเวลนะครับ ก็กดไปถึง เจ็ดศูนย์ นะครับ ผลงานก็แพ้ฮอนฮอลแลนด์นะครับ ห้าศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นบอลสูงสามนัดนะครับ ก็ต่ำสองนัดนะครับ มีนัดล่าสุดนะครับ ยิงได้ถึง ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นบอลได้ใจนะครับ วันนี้นะครับ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นัดล่าสุดนะครับ ยิงมอลโดวานะครับ สามศูนย์ นะครับ แถมมีสกอร์ทุกนัดนะครับ ก็จะเป็นสูงสี่นัดนะครับ มีต่ำเพียงนัดเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูงเวลนะครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับ ผมก็ได้ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คู่เต็งวันนี้ก็จะเป็นเวล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็สถิติเราก็ จากพลาดมาสามวันติดแล้วก็ พอประคองตัวนะครับ วันนี้เป็นบอล ทีมชาตินะครับ ผมก็ค่อนข้างยากนะครับ ผมต้อง พอประคองตัวได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจะมีทีมชาติยาวๆเลยครับช่วงนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลส่งตามมาเลยด้วยนะครับ